ครับ อยู่กับ ทีมงานสะท้านทุ่งครับ ตอนนี้มาดูดัมซิ่งกันบ้างครับ ก็มาสั่งดินนะครับ ไปไปเที่ยว ละห้าร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวพา คนขับไปลงเลยครับ ที่นานะครับ ใช้เป็น KOBELCO ครับ เดี๋ยวให้เขาถอยหลังเข้ามานะครับ โอ้ เดี๋ยวบกหกล้อสักวันหนึ่งครับวันนี้ จะติดไม่ติด เนี่ยเดี๋ยวให้ลงเทตรงนี้ครับตรงนี้มันจะ โล่งครับเนี่ย เดี๋ยวดินมาใส่หน่อยครับ เอกเอกเอก เอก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 เลยแข็งแข็ง โอเค โอเคครับเดี๋ยวมาดันเอาครับรอน้ำแห้งก่อนครับ ขับคนเดียวเลยครับ ทั้งแมคโครทั้ง หกล้อครับ เอ เอส เค เจ็ดสิบห้านะครับดินนี่เขามาสต็อกไว้นะครับ ทีมงานเขามาสต็อกไว้นะครับ เดี๋ยวเราเอาอีกเที่ยวหนึ่งครับ บอกให้จัดเต็มกล่องเลยเที่ยวนี้ น่าจะใหม่เลยนะคันนี้ สีอะไรยังกิ๊บอยู่เลยครับ ดูว่าจะจัดให้เราเต็มแค่ไหนครับ จัดเต็มกล่องหมดเลยนะ ดูว่าเขาจะจัดให้แค่ไหน นี่ดินก็มาสต็อกไว้นะครับ นี่ก็จะหมดแล้วนะครับ เอาอีกเอาอีก โอ้ โอ้ยังไม่พอครับ จัดให้อีกครับ แจ๋วเลย ใหม่จริงๆครับคันนี้ เสียงนิ่มเลยครับ โรยโรยโรยแล้วโรยแล้ว ยังครับ ยังใส่ได้อยู่ครับ พอแล้วไปเดี๋ยวไปบอกที่ลง เดี๋ยวเที่ยวนี้โบกให้จมเลยครับ ให้ลงมาลึกๆเลย ครับสองเที่ยวนะครับ เอกเอก หน่อย โอเค โอ้ เลย โอ้แจ๋วเลย เดี๋ยวน้ำแห้งค่อยมาดันนะครับดูครับน้ำยังเต็มอยู่เลย โอเคครับเรียบร้อยครับ สายรถกระจอกไม่ไม่ติด สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ